สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายนนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังพฤษภาของคุณนะคะ วันที่ 16-31 นะคะ ใครที่มีลัคนา ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์นะคะ สถิตในราศีดังกล่าวก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีกันย์ในโหราศาสตร์ไทยแล้วมาดูช่องนี้แล้วใช่คุณนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกัน ก็ขอต้อนรับสู่ช่อง Tarot by Mayshi นะคะ แล้วก็ผู้อ่านก็ชื่อเมย์เช่นกัน ก่อนอื่นขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง ที่ช่องมี Instagram และ Twitter แล้วนะคะ Instagram ก็คือ Tarot by Mayshi เนี่ยส่งเนี่ย Tarot by Mayshi ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็มี Twitter นะคะ @tmayshi สะกดอย่างนี้นะคะ ถามว่ามีไว้ทำไมนะคะ ตัวนี้จะเป็น Pick a Card จะมี Pick a Card ไปลง แล้วก็จะมี เป็น quote ข้อความเก๋ๆที่ได้จากหน้าไพ่ไปลงให้ก็คือถามว่าพี่เมย์ได้มาจากไหนก็สับจากไพ่แหละ วันไหนที่ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรเรา พี่ก็จะหยิบได้ไพ่อันนั้นขึ้นมาเป็นไพ่พิเศษนะคะ ส่วน Twitter นี้จะเป็นดวงความรักรายวันนะคะ ฝากเข้าไปดูแล้วก็รีทวิตเป็นกำลังใจให้กันเล็กน้อยนะจ๊ะ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ขออภัย ขอไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ไพ่พลังงานหลักค่ะ 16-31 พฤษภาของคุณ ไพ่3ถ้วย ราศีกันย์คุณกำลังจะได้ไปเจอกับความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันแฮปปี้หรือเปล่า เจอกับคนที่อยากเจอไหม กำลังมีความสุข มีโอกาสจะได้พบปะสังสรรค์ เจอเพื่อนเจอฝูงอะไรเงี้ย เหมือนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หรือบางคน ถ้าแบบว่าออก dark side หน่อยก็ไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็น third party นะคะ หรือบางคนแบบรักแทบตายทำไมเก็บฉันไว้ใน friend zone ละจ๊ะ สถานการณ์ในอดีตหน่อยค่ะ ชาวราศีกันย์หน้าไพ่นี้จะเป็นอย่างไร สี่เหรียญ King เหรียญ Hierophant แล้วก็ไพ่ Empress นะคะ คู่กรณีอาจจะเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันได้นะ มังกรพฤษภกัน ขอไพ่ให้สถานการณ์ปัจจุบันหน่อยค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ขอไพ่ให้3ถ้วยหน่อยสิ ขออภัยถ้ามันจะเบี้ยวไปทางขวานะทุกคน เมตาเอียง สั้นไม่พอยังเอียงอีก ขอไพ่ให้7 ถ้วยเนี่ย3ถ้วย7ถ้วย6เหรียญโอเค จริงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของบางคนเนี่ยคุณไปเจอกับรักที่มันเป็น choice แหละเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีลกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่ค่อยออห่อหมกกับคุณสักเท่าไหร่คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่แบบคุณพยายามทลายกำแพงนั้นมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะแต่มันไม่เคยประสบความสำเร็จเลย เขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างถือตรรกะของตัวเองว่ามันมีเหตุเป็นเหตุและผลมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะค่ะคุณคาดหวังการคอมมิตเมนต์กับคนคนนี้ มาเป็นระยะเวลานานแต่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เขา มีตัวจริงอยู่แล้วอันนี้บอกไว้ก่อน1เขามีตัวจริงอยู่แล้วจากไพ่3ถ้วยหรือ2เขาเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะเป็นจุดสนใจของใครหลายคนแล้วถ้าเขาจะลงมาเลือกคู่มันค่อนข้างยากบางคนมีเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยทำให้ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตัวคุณ เหนื่อยมากเหนื่อยมากกับความสัมพันธ์นี้นะ ได้แต่รอได้แต่คอยบางคนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันดูเหมือนความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนไม่มีหวังอะในบางท่านน่ะเหมือนว่ามันจะจบลงไปแล้วเพราะว่าช้อยเขาเยอะเหลือเกินแต่ถามว่าคุณยังรักเขาไหมพี่บอกได้เลยว่าคุณยังรักเขาอยู่เพราะคุณยังคงจำคุณลงทุนไปแล้วคุณยังไม่ได้อะไรกลับมาเลยอะมันจะลืมได้ยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ คู่กรณีคุณอย่างที่บอกเป็นชาวธาตุดินได้มี ราศีมิถุนแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูความคิดความรู้สึกคุณกับเขากัน ถ้าเป็นคนไทยในต่างแดนก็ได้นะหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้เป็นคนที่ค่อนข้างเติบโตมาจากครอบครัวที่คุณกับเขาว่าครอบครัวคน ถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันน่ะคนละวัฒนธรรมกันน่ะ เป็นแบบนั้นน่ะถึงจะเป็นที่ต่างเป็นคนไทยเหมือนกันนะแต่โตมาคนละรูปแบบเลยคนละโซไซตี้อะไรเงี้ย ขอไพ่ให้คุณหน่อยชาวราศีกันคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ บางคนอยากเจอนะเนี่ย เดท พิจิกก็ได้ค่ะคู่กรณี ถ้วยหนึ่งไม้เท้า The World 6ดาบ2ถ้วย ชาวราศีกัน เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังที่พี่ขำเนี่ยเพราะอะไร พี่เมย์อารมณ์ดี ไม่ได้อะไรเลยอ่ะมาดูกันขอไพ่ให้เขาหน่อยค่ะแล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวราศีกันลัคนากัน คือไพ่นี่จะแบบ <laughs> จะกระเด็นออกมาตลอด3เหรียญ Emperor Chariot เมื่อกี้เราเห็น Empress ใช่ป่ะ อันนี้ขึ้น Emperor นี่มันเป็นคู่กันหรือเปล่า พี่ว่าคุณรู้สึกถึงความเป็นคู่กันกับคนคนนี้ คู่กัน 9 ดาบ โอเค ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปค่ะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ เพราะนี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ อ่ะ พี่มองว่าตัวคุณเองเนี่ยชาวราศีกันคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องไปแล้วแน่ๆ มันต้องจบไปแล้วแน่ๆ เพราะว่ามันดูไม่มีวี่แววในการที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ ตัวคุณเองพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ในขณะที่คุณก็คิดว่าเขาน่าจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วเช่นกัน คิดว่าเขาน่าจะหาคนใหม่ไปแล้วอะไรไปแล้ว แต่คุณยังมีเซนส์อยู่ว่าความสัมพันธ์เนี้ย ก็ยังไม่มีใครที่เหมือนที่คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มากไปกว่าเขาเลยนะ ในเวลานี้คุณรู้ว่าเขาทำคุณเจ็บ คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้โอกาสในการที่จะกลับมาพัฒนามันยาก แต่คุณยังคงคาดหวัง ไพ่เขาเป็นยังไง ไพ่เขาก็มองว่าตัวคุณเริ่มที่จะอยู่ในพื้นที่ตัวเองไปแล้ว เขารู้ว่าคุณสู้มากับความสัมพันธ์นี้เยอะ คุณเหนื่อยมามาก เขายังอยากคุย แต่สิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้ มันเป็นลักษณะของคนที่ ยังอยากที่จะ ปรับความเข้าใจ ปรับทัศนคติกับคุณอยู่ เพราะอะไร เพราะเขามีความรู้สึกว่าครั้งล่าสุดที่คุยกับคุณไปอ่ะ มันต้องมีเรื่องราวหรือ wording อะไรบางอย่างที่มันไม่เข้าหู มันพิมพ์มาแล้วมันแปลกๆ มันคุยมาแล้วมันไม่เข้าใจกัน มีเรื่องของศีลไม่เสมอกันด้วย มีเรื่องของฐานะที่มันต่างกัน มีเรื่องของช่วงอายุที่มันต่างกัน และฐานะอย่างที่บอก เขารู้ว่าคุณเหนื่อย เขารู้ว่าคุณเริ่มที่จะอยู่ในพื้นที่ตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะปลงในความรักความสัมพันธ์ไปแล้ว ไอ้การที่ ถ้าคนที่ได้หน้าไพ่นี้ราศีกันไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ เขาเครียดกับการที่ตัวคุณนิ่ง เพราะคุณไม่เคยนิ่งแบบนี้ คุณไม่เคยนิ่งใส่เขาขนาดนั้น เพราะว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวคุณแบบหมดอารมณ์ไปแล้วกับความรักความสัมพันธ์นี้ คุณไม่คิดว่าคุณจะได้มันกลับมาแล้วก็ได้ ไหนดูแนวโน้มหน่อยค่ะ ไพ่ให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันลัคนากันคุณกับเขาหน่อยนะ 16-31 นะคะ เป็นอย่างไร ไนท์เหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่3ไม้เท้าค่ะ และไพ่5ไม้เท้า จากหน้าไพ่แล้วเนี่ยนะ มันมีความคิดถึงกันอยู่ แต่ว่าการสื่อสารเนี่ยมันจะเป็นไป เป็นไปในทิศทางของคนที่เรียกว่าระมัดระวังตัวเองค่อนข้างเยอะ ถ้ายังเป็นคนที่ทำงานด้วยกันน่ะ มันจะเป็นการสื่อสารที่เหมือนมะนาวไม่มีน้ำเลยนะ คือเหมือนแบบพูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็นจะต้องพูดจริงๆ ส่วนคนที่ไม่ได้มี issue ในการพูดกันก็คือแบบ เบรกความสัมพันธ์แล้วอยู่กันห่างๆเลยอะ มันเป็นลักษณะงั้นเหมือนเป็นการที่รอการ เรียกว่าไงอะ รอการกลับมาปรับความเข้าใจหรือว่า take a break กันไว้ในสถานะเพื่อนน่ะ ทิ้งกันไว้ในสถานะเพื่อนแค่ตรงนั้น ฉันอยู่เขตนี้ เธออยู่เขตนั้น แล้วเราอยู่กันแค่ตรงเนี้ย เพราะไพ่สามถ้วยเนี่ย นอกจากเรื่องของ third party มันยังเป็นไพ่ของเพื่อนได้ด้วยอะค่ะ ไหนดูสิ <coughs> แต่ชาวราศีกันย์ก็เหมือนถอดใจเหมือนที่จะไปแล้วนะ ถ้าคุณเลือกที่จะไปอะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ The Moon นะจ๊ะ 7ไม้เท้า 7ถ้วย ไพ่1ถ้วย จากหน้าไพ่ถ้าคุณเลือกที่จะไป คุณต้องเลือกที่จะไปจริงๆนะ แบบเลือกที่จะไปแบบบล็อกแบบเทแล้วหมดแล้วไม่เอาแล้ว โอกาสที่จะได้ความสัมพันธ์นี้คืนมา มันอาจจะได้คำขอโทษ หรืออาจจะได้การแบบ request เริ่มต้นใหม่จากเขาอย่างที่คุณคาดไม่ถึง เขาจะเลือกมุกนั้นออกมาใช้ แล้วถ้าคุณเลือกที่แบบไม่เป็นไรพี่หนูกลัวถ้าหนูไปแล้วเขาไม่ง้อ แล้วถ้าคุณเลือกที่จะอยู่อะ ไพ่ Temperance ไพ่8ดาบ ไพ่7ดาบ ไพ่ในถ้วย คุณก็จะอยู่กับคนที่เหมือนโกหกคุณไปวันๆน่ะ เหมือนคนที่พยายามแบบตื้อยื้อกันไปวันๆ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้น คู่กรณีคุณจะเป็นชาวราศี ธนูก็ได้ คุณจะรู้สึกว่าปัญหาของคุณมันไม่ได้ถูกแก้ แล้วมันก็จะขมวดปมแล้วเหมือนกอดไว้อย่างเงี้ย แล้วไม่ถูกแก้ มันจะอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไป คุณตัดสินใจที่จะไป คุณจะได้สิ่งที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน เป็นแบบนั้น มันเหมือนมันต้องแลก มันเหมือนมันต้องแลกค่ะ อะไรแบบนี้ ไหนดูซิ เขา อยากบอกอะไรกับคุณไหม ชาวราศีกันย์ คนคนนั้นของคุณ คิงถือถ้วย ไพ่7เหรียญ The Tower ไพ่ Devil เขาเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์นี้ในบางคนมันรักกันไม่ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของ third party มันมีเรื่องของผิดศีลผิดธรรม มันมีเรื่องของการผิดที่ผิดเวลา ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณจริงไหม ใช่ มันขึ้นคิงถ้วย มันขึ้นคิงถือถ้วย ถ้ามันไม่ได้ติดในเรื่องราวประเด็นสะสมความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหลายอย่างก่อนหน้านี้ก่อนที่เนี่ยมันจะบูดขนาดนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันจะบูดขนาดนี้เนี่ยนะ มันคงจะไปได้ดีกว่านี้แหละ มันคงสะสมมานานจริง เพราะมีไพ่เดทขึ้นมากับไพ่7เหรียญ ด้วยนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณและเขามันไม่ได้เพิ่งปุบปับที่จะมาพังกันได้นะ คือ มันบูดกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วอะคุณถึงเลือกที่จะพอกับความสัมพันธ์นี้ มันเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ถามว่าเขาอยากให้คุณไปไหมเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณไป เขาอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นั่นแหละนะคะ แต่เพียงแค่ว่าแบบในสถานะไหนคุณจะต้องไปคุยและไปตกลงกับเขาเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมจริงๆ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบ แต่มันก็ไม่เปลี่ยนนะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าไพ่เนี้ยมันคือการเหมือนแบบ frivolity เนี่ยมันคือการเปลี่ยนจากหนอนไปเป็นผีเสื้อใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันคือ reverse เพราะฉะนั้นคุณรู้อยู่แก่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยในเมื่อเขาไม่เปลี่ยน มันไม่จบเขาไม่เปลี่ยน สถานะเนี้ยมันยังคงสร้างความเสียใจให้คุณ คุณยังคงต้อง อยู่กับ คุณจะต้องซื่อสัตย์อะคุณรู้ว่าคุณจะต้องซื่อสัตย์กับมัน แต่เขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนคือถ้าตัวคุณพยายามที่จะสู้ต่อไปในความสัมพันธ์นี้มันมีเกณฑ์ที่อะไรบางอย่างเนี่ยมันจะเหมือนแบบน้ำหยดลงหินน่ะ มันจะเป็นเคสแบบนั้นได้นะคะ แต่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งในเคสที่ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของ third party หรือเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องคุณเลือกได้อะ คุณเลือกที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางของการเป็นเพื่อนก็ได้ กัลยาณมิตรก็ได้ในเมื่อแบบสถานะปัจจุบันมันไม่สามารถเป็นอะไรที่ ต้องคำว่าคู่รักอย่างเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย ถ้าคุณเลือกนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่มันล่อแหลมจริงมีไพ่ Snake ขึ้นมานะคะ ให้ระมัดระวังไว้ด้วย เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จบไปแล้วกับการอ่านดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ประจำวันที่ 16-31 พฤษภาคมเนาะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือเลยนะคะ แอดไลน์มาค่ะพี่ดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ